สวัสดีครับผม นี่คือเครื่องปั่นหมูฝอยนายจอห์นครับผม ตัวนี้สามารถเลือกได้สามระดับนะครับผม ในระดับที่หนึ่งครับผม ที่สอง ที่สามครับ แล้วตัวนี้เราจะมีฟิวส์เอาไว้ตัดมอเตอร์นะครับ กันไฟเกินครับผม ทางร้านเราจะรับประกันมอเตอร์หกเดือนนะครับผม อันนี้จะเป็นเบรกเกอร์ตัดไฟทั้งระบบครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะสับเบรกเกอร์ขึ้นก่อนนะครับผม สับเสร็จปุ๊บไฟตรงนี้จะขึ้น on ครับผม เราจะกดไม่ติดนะครับ ถ้าเราไม่เปิดตัวนี้ก่อน อ่า มันจะมีสวิตช์เขาเรียกก๊อกแก๊กครับผม มันจะติดอยู่ครับ แต่มันจะติดไม่แรงนะครับผม จะหมุนรอบนิดเดียวครับ นะครับ เห็นไหมครับ ดังตึ้งหน่อยหนึ่ง อันนี้เบอร์หนึ่งครับผม อ่ะ มาดู step ที่สองครับผม ครับ แรงขึ้นไหมครับผม มาดูเบอร์สามนะครับผม โอเคครับผม เครื่องเราห้ามโดนน้ำนะครับผม เวลาทำความสะอาดก็ใช้ผ้าชุบน้ำแล้วก็เช็ดในหม้อนะครับ ด้านในหม้อครับผม <coughs> จะมีสติกเกอร์นะครับผม สติกเกอร์นี่ห้ามฉีกขาดนะครับ ถ้าสติกเกอร์ฉีกขาด คือทางร้านจะหมดประกันนะครับผม